ยำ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  สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมเออวันนี้มันทำไมนี่มันเสียงแปลกกว่าวันเมื่อวานวะนะ ไม่ใช่คือ เมื่อวานผมได้เอาตัวละครมาไม่ยองเล็กของฟ้าของมาไม่ยองเล็กเลยใช่ไหมครับ ช่วงนี้ผมเปลี่ยนจากการตามหามาไม่ยองเล็กมาเป็น แอปที่แบบของ The backroom ในแอป Apeirophobia ครับ ซึ่งทุกคนน่าจะเคยเล่นหรือเคยเห็นช่องคนอื่นเขาเล่นแล้วใช่ไหมครับ อ่าอันนี้สามคนแล้วรีบเข้าไปก่อน โอเคครบครบครบแล้ว เข้าร่วมห้อง ตาทั้งพี่ พี่ พี่ยังไม่สตาร์ท สตาร์ทยังไงของ หน้าจอมาขยับอยู่เลย สตาร์ทยังอ่ะ อืม เริ่มอะยัง เขาเนี่ยเข้ามาเยอะมีคนเติมเกมด้วยอ่ะ เริ่มจะเริ่ม หืมมาห้องเมื่อไหร่มันจะเริ่ม หืมหืม โอ้โหละ อ่ะดูอันนี้ดูสิ เงาอ่ะ โอ้ อ่าสร้างแบบเองแล้วมา แล้วยังเลยแต่ยังเนี่ย อ่ะ ไม่เคยเรื่องพวกนี้ ซาเขียนไงวะ ซาเขียนยังไงทุกคน โอ้เรียกปวดหัวกับมันแล้วโอ้ย ว้า อืมฮ่าฮ่า งา เย่เขาเริ่มแล้ว ดีที่สุดเขาก็เริ่มสักที <laughs> คนอื่นเป็นอะไรกันก็ไม่รู้เขาเริ่มแล้วเอบิโฟเดียหนึ่งโซเดียโฟเดีย มา เพื่อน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 รอหมดเลยอะ นุบ แอบไปมูนุบ โอ้โห หน้าตาซ้อนกัน ดูน่ากลัว รอแป๊บหนึ่ง แล้วเกมมันโหลดแป๊บ นูบไม่ใช่ลอยฟ้าได้ดูฉันกันเทพ ดีแบ็กลูปมันก็ยากไปบ้าช่วย เออกระบักอะไรกันหนานะพรุ่งนี้ มันก็ไปตอนนั้นเลยกันนะ วัด อะไรทำไมจอดำเดี๋ยว วัดอะไร เปิดเสียงแป๊บหนึ่งนะคืออย่าง ผมไม่รู้ มันคืออะไรมันคืออะไรชิบ มันคืออะไรอยู่ก่อน มันคืออะไร เดี๋ยวก่อนมันคืออะไร เออเอาไว้จะไม่เริ่มมันเหมือนบักเลยปฏิวัติไปจากไหน ออกไป ชิด้วย เออ โอเค น่าปวดหัวแล้ว ก็เริ่มได้ยังในก่อน มืดจึง มืดจุงเลยไอ้โฟเดตู อ่ามาแล้วมาแล้ว โอเค ผมรอนะ โอเค คำเตือนอันนี้ผมเป็นคำเตือนบ่อยแล้วเพราะเล่นบ่อยแล้ว อ้า ข่าวว่าถูกเพลงมาจากไหน เพื่อเพื่อให้ตายเถอะ เริ่มยัง สคริปต์ แบบพูดสคริปต์ สคริปต์เขาผมอยากดู cutscene นะแมป รีบ skip skip สิอีกสองก็ได้
Camera rolling. Action.
มาอีกสองคนเลย
All right, cut, cut. That was good. That was good, guys. All right, yeah, that was good.
หน้าตาผู้หญิง
I'm thinking we get a wide angle and we're done, all right?
ตัวผู้หญิงกับ ตัวผู้ชาย
Yeah? Okay, how much?
Uh, a little more.
ไอ
Hello?
ฮัลโหล
Is anybody there?
เคยที่นี่ไหม มันไม่มีหรอกมึงเหลืออ่ะ เออเอาเพื่อนมึงไม่รอเลย ฮ่าอยากตาย เรื่องวันเลยผมขอดูเพื่อนก่อนนะ ขอดูแป๊บทิวตี้ มึงไปได้ไงมึงทิ้งตูเนี่ยนะ นี่ไงมึงเจอทางออกแล้วออกออกออก เอาชีวิตเข้ามา ไปได้ให้ทันพอดี โอเคมาละ โกงไงจัด โคตรโกง หรือเปล่า เขายังอยู่อัปเปล่านะ เขาจนตายแล้วไอ้ขาวๆโอ้โหวันดีเพื่อนจะรัก วันดีเพื่อนเอ้ยมึงต้องรีบวิ่งขนาดนั้นก็ได้มั้งโอ้โหดึงไปเลย พระเจ้าเจ้าคนไทยครับ แล้วคนก็วิ่งวิ่งวิ่ง ดึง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  วัด มืดมืด มืดมากมากอ้าว ลูกติดบุ๊ก อืม มันก็ยังฟังจริง ให้ก็ต้องตกตันด้วยกัน เฮ้ย รู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่คงเดินมา ว่าน้ำหนีกันหนูด้วย นี่ฉันเจออันหนึ่งละ หมุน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  เจออันหนึ่ง ปิดไฟก่อน ไม่ต้องเอาว่ามัน ตัวอะไรยิ้มอ่ะ โอเค เอ้า อีกสามคนยังอยู่ แล้วอีกคนนึงหายไปไหนเมื่อกี้ นี่เจอสองเอาละ เพื่อนเจอสองเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ อ๋อ อันนี้เพื่อนหมุนแล้วใช่ไหม ไวจริงๆตรงเนี้ย แล้วยิ่งเป็นการล่อมามากขึ้น เพื่อนเจอโคตรไว อ๋อ ว่าแล้วว่าอะไรโดนมา ตายสองครั้งละ ตายเลยคุณตายเลย เพื่อน มันก็รู้สึกไม่บางอย่าง ที่ตายอะ ทุกคนแยกทางกัน ไปที่เราก็ต้องแยกทางด้วยกัน เมื่อกี้เราไปทางนี้ใช่ไหมเราต้องมาทางนี้ อ่ะเปิดนิ่งๆกัน เสียง ออกวาย ไม่อยู่ครับไม่อยู่นะครับ ไม่ต้องให้ไม่มีก็ฉันไม่มีดีกว่านะ รู้สึกว่าบางอย่างที่ลงไปแยกเป็นชิ้น เอ๊ะตรงนี้ อืมใช่ไหมเนี่ย
จากวันนั้นจนวันนี้จับมือกันฝ่าฟันทุกอุปสรรคเข้าปีที่แปดแล้วรักกันมากยิ่งขึ้นครับ อันดับที่สามเอ ชุติมานักแสดงรุ่นใหญ่หัวใจสีชมพูคบหาดูใจกับฟรอกแฟนหนุ่มนอกวงการอายุห่างกัน สิบเอ็ดปีเปิดเผยในรายการคุยแซ่บโชว์ฝ่ายหญิงทักไลน์มาจีบคุยกันประมาณสามเดือนจึงพัฒนาความสัมพันธ์ในขณะที่ฝ่ายชายอายุสิบแปดปีครั้งหนึ่งมีสาวเข้ามาคุยแล้วครับโดนจับได้แต่นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งสองคุยกันมากขึ้นปรับตัวเข้าหากันรักกันหวานชื่นมาเจ็ดปีแล้วครับ อันดับที่สองสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยา
คลิปเอมันก็ มันมีอะไรวิ่งไล่หลังตูดมา
ห้าหกหนึ่งผู้คมหัวใจของ
โอเคเดินตรงน้ำด้วยโอ้โห ดูพี่
เก้าปี
อ้าว
มีแต่ความมั่นคงช่วยกันสร้างสรรค์ผล
ไปเรื่องสั่งมันเถอะโอเค
ไม่สนคนตั้ง
ผมว่ามึงปิดคลิปก่อนนะเดี๋ยวเอาคลิปหน้าโอเค
จะคิด